ผม
คนดีเลยอ่ะ
ไอ้ไส้ ไอ้สร้อย
ไส้คนเลว
อ่า
เฮ้ยพี่พี่มีภารกิจสองอันอยู่ตรงนี้
เดี๋ยวนะพี่ขอพี่ขอทำตรงที่
ขอร้องละ
อ่ะ
อยู่ตรงนี้ก่อน
อ่าทำก่อนทำก่อนทำก่อน ปิดไฟเลยนะ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลยถ้าทำเสร็จแล้วบอกไอ้ซอยเด้อ
ซอย ด้วยนะ
กูบอกเลยว่าหาที่ซ่อนก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่
เฮ้ยมาแล้วฆาตกรมาเฮ้ยจุกรู
ห้า หก เจ็ด แปด
ไอ้เหี้ย
เก้า สิบ ไปแล้วจ้า ไปทำยี่อะไรวะ
สร้อยเว้นพี่ไว้เถอะ
อ้าวราชโป้ไปแล้วจ้า
ฮัลโหลไอ้กู
ฮัลโหลแหล่
ให้กูทำก่อน
ใครแตกวะ
อันนี้ทำไงนะ
ยังแหล่
เลือดลงข้างล่างไงใครตายวะ เต็มตายเหรอ
กด report ดิ
เออตายก่อนละตายก่อนอย่าเพิ่งรีอย่าเพิ่งรีห้ามรีห้ามรีเด็ดขาดมันจะเสียจังหวะ
สิ่งแรกที่ควรทำก็คือต้องฆ่าคนที่ไปสแกนก่อน
มีคนสแกน
พี่อยู่ตรงห้องสแกน
มันต้องมีมันต้องมีสักคนแหละที่ได้ ได้ quest สแกนอะ
มันไม่ชอบคนเลย
ไอ้เหี้ย
<laughs> ชัดเจนจับแจ้งแดงเจ๋
ไอ้เหี้ย
สองสามหนึ่งสองสาม
กูจะไม่ยอมปล่อย จะไม่ยอมปล่อย จะไม่ปล่อยเฮียหายไปแล้ว
ไอ้เหี้ยทัดไอ้เหี้ยทัดกูทัด
สองสามสี่
เฮ้ยหาย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสาม
ที่ซ่อนกูอยู่ไหนที่ซ่อนกูอยู่ไหน กูวิ่งหา
ไอ้เหี้ยทัด
เว้ยเอ้ยไม่ได้ปล่อยพี่ไว้เถอะ
ที่ซ่อน
ไอ้สร้อยสีอะไรวะ
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
สร้อย
เออลืมบอกสีกันหรือเปล่า
สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงินนะ
เออสร้อยไม่บอกเลย
สีน้ำเงินนะ
เอาใหม่เอาใหม่ตาย
เอ้ย ที่เดียวกันนี่ว่ากบ เมื่อกี้กูเห็นเลือดกระเด็นน่ะเมื่อกี้วิ่ง
ไอ้สร้อย
ใช่
ผ่านแป๊บหนึ่ง
กูก็เห็นเหมือนกัน แม่งกระชวกกูเลยอะ
ไม่ อย่างงี้มาสร้อยวะ
สีน้ำเงิน
เฮ้ยน้องเจ้า
Hello motherfucker.
กูโคตรกลัวตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลย
เราแวงไปหมดเลย
เตรียมทำอะไรอ่ะเข้าวงกตเหรอ
กูจะเป็นกูทำเอง
เตรียมมึงอยู่ไหนวะ
Hello motherfucker.
ตายเพราะเขาวงกตบ่อยมาก
ไอ้เหี้ย
มันต้องมีสักคนแหละ
ตอนต่อไปปรับเฟซลงหน่อยเด้อ
กิจกรรมที่น่าเกลียดคือเขาวงกตกับไอ้นั่นอะ สแกนนั้นน่าเกลียดที่สุดแล้วนานมาก
ไอ้เหี้ยไอ้กว่าแล้วไอ้เหี้ยซอย
เอ็กซ์ชนะแล้ว
เฮ้ยซอยชนะแล้ว
ตอนตาอะไรชนะ
อายุสะอัดชิว
ใครเป็นอ่ะ
กูเป็น
เจอเป็นสัตว์
ไอ้เหี้ยกูหนีแล้วอ้าว
เป็น กำ
ใครจะทำกิจกรรมตรงนี้ก่อนไหม
ไม่มีจ้า
ไม่มีไม่มียัง
นี่
อ่าบอจ้า
ไม่มีนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวกูปิดไฟก่อน
บอจ้าไปแล้วจ้ากูมีที่ซ่อนแล้วจ้า
เราชะโป้ไปแล้วจ้า
ปิดไม่ได้
ไอ้เหี้ย quest หายอ๋ออยู่นี่
สิบ เก้า แปด เจ็ด
โห
หก ห้า
เฉย
สี่ สาม
กำแดง
ทำไมกูรู้สึกว่ากูคนแรกเลยวะ
ต้องสีน้ำเงิน
เหมือนว่ากูจะโดนนะ
ว่ากูแตกแน่นอนเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยน้องเจ้า มีแฟนหรือไม่นะ
เอ๊ะเอ้ยปิดเสียงไม่ดีเดี๋ยวมันก็รู้เราว่าอยู่ไหนเออ
เออปิดเสียงด้วยจะบอกอยู่ไปทุกคน
มันจะได้กระชวกแบบเข้าหลังไง
เราเข้าหลังไงครับ
กระชวกหน้ากูเนี่ยแหละ โอ้โหแล้วอย่างนานเลย
โอ้โห
ระวังเข้าดิ
กูก็ว่าแล้ว ถ้าแกแกได้ยินเสียงถ้าแกถ้าแกได้ยินเสียงผมแกจะต้องมาหาแน่
เฮ้ยสีขาวแบบแบบ
เฮ้ย
ๆไม่น่าทำเลย
เจมปล่อยเขาไปเถอะให้เขาได้อยู่ท้ายเกมมั่ง
ทำไมร้องแบบนี้
No way
บอกแล้วถ้าพวกพี่เล่นเกมมาเปลี่ยนเป็นพวกคนละคนนะจริงๆ
ฮัลโหลจิคุรุ
เฮ้ยน้องเศร้า
เมื่อกี้ไม่จะกด report แล้วเต็มจะข่าวเลยอะ
ห้ามกดห้ามกดนะจ๊ะห้ามกดนะจ๊ะ
เกือบลั่นละ
กูอยู่แถวกูแน่ๆเลย
เนี่ย
ห้ามกดนะจ๊ะห้ามกดนะจ๊ะ
อุ้ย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  อุ้ยกูเจอใครอยู่ด้วยกันสองคนไอ้เหี้ย
อีเหี้ยเอ้ยภารกิจของตี
ห้าม
แป๊บ
ที่หาย
กดนะจ๊ะห้ามกดนะจ๊ะห้ามกดนะจ๊ะ
หนึ่งนะ แต่อย่าเพิ่งฆ่าเขานะเขาทำมันอยู่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้ฆ่า
เอามึงสีอะไรเต็มสีอะไรวะ
สีขาวเออลืมบอกว่าสีขาวกูสีขาวตลอดอยู่แล้ว
กูสีดำ ก็กูสีดำ
Hello motherfucker bitch
สี ขาวแต่ไม่บริสุทธิ์
อ้ายอมกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อยู่ไหนมันอยู่ไหน
อยู่นี่ยังไงล่ะ
ตายยัง กูกูตายก่อนแน่ๆเลย
ตามเลย
ไปได้ไง
มันเห็นกูแล้วแน่ๆเลย
ไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย
ไอ้ผีทำ quest ผีทำ quest
ทำ quest อยู่ กำลังวิ่งดำเนินการ
ขอโทษที่ค่าเสีย
กูว่ากูโดนแน่ๆเลย
ที่
ที่ค่าเสียได้แล้วนะ
ที่ออกที่แอบอย่างดีอะตอนเนี้ย <laughs> กูไม่กล้าไปไหนเลย
ที่ค่าเสียได้แล้วนะ
อยู่ๆก็โดนอยู่ๆเสียก็โดนฆ่าเฉย อย่างนี้ต้องเจอกระสุนครั้งสุดท้ายไปแล้ว
เธอนั้นเป็นปีศาจเยอะ
เธอมันคือนางแมวยั่วสวรรค์ หาไม่เจอไอ้เหี้ย
ฮัลโหลจิคุรุ
มึงแน่ใจนะ <laughs> มึงแน่ใจนะมึงอยู่ตรงนั้นนะ
กูหาไม่เจอ อุ้ยเหี้ยตกใจไอ้สัตว์ไม่ใช่ ขอโทษขอโทษ
อย่าตกใจกันเอง
เหลือกี่คนวะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันเงียบจังวะ
ผมโดนคนเดียว
กูใช้สมาธิอยู่ไอ้สัตว์
ไอ้นิวตายยัง
นิวตายคนแรกวะใครสร้อยไอ้สร้อยตายนี่หว่า
ช่วยตายนี่ไม่ตาย
ผมตาย
ไม่ไอติมมันฆ่ากูไม่ได้หรอกกูเทเฉย
ไอ้สร้อยมันวอนไง
อยู่ๆก็โดนฆ่า
เต็มกูขอร้องแหละไปทำไฟก่อนได้ไหมกูมีภารกิจทำไฟอ่ะ
อ้า มันมาแล้วมันมาแล้ว
อะไร
กูมีภารกิจที่
มันมา
อ่ะ
ทำไฟ
แล้ว
เชิญเชิญใครจะทำไฟอ่ะเชิญก่อน
กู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 
อ่ะทำไฟก่อนนะให้ทำไฟ
มันมาแล้ว
ขอร้องขอร้องหยุดหยุดพวกมึง stop ไอ้เหี้ยพวกมึงห้ามวิ่งเลย
อ่ะให้ให้ทำไฟอ่ะ อ่ะยิงเลยนะห้ามห้ามวิ่งเลยนะอ่ะกูวิ่งนะห
ห้ามวิ่ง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 
อ้ยู่กับที่
ามวิ่งนะห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งนะ
อยู่กับที่แล้ว
ถ้าใครจะยืนทำไฟก็ยืนทำไฟกูไม่ว่าทำสบายแต่ห้ามวิ่งนะห้ามวิ่งนะ
รอยิงมันก็เสีย
อยู่กับที่
วิ่งตายใช่ไหม
ทำไฟยัง
สักครู่แป๊บนึงกูเพิ่งเปิดไฟ
เร็วดิ
โอ้โหแล้วกูอยู่ตรงมันพอดีเลย
มึงทำไฟยัง
อ๋อกูได้แล้ว
ได้ยัง
อะไร
หนีแล้วหนี
กูไปที่อื่นเอายังให้กูวิ่งเนี่ย
ตัดไฟก่อนตัดเลยตัดเลย
แบบแบบแบบมันยังทำไม่ได้ มันยังทำไม่ได้
ไอ้เหี้ยซ้อนกันเป็นบ่วงเลยไอ้เหี้ย
เออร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 อ
มันทำมันตันไฟไม่ได้
เฮ้ยน้องเจ้า
มันอยู่ตรงนี้
มัน
กดอันตราย
ไอ้เหี้ยอันตรายอยู่ไหม
มันตัดไฟไม่ได้
มันต้องรอกูดาวรอกูดาว
รอรอครูดาวแป๊บนึง
ไฟ
ตัดยัง
แต่ละแต่ละ
โอเคตัดแล้ว
ดำมืดไปยัง
มืดแล้ว
มือแล้วมือแล้ว
ทุกคนไปซ่อนอยู่ตรงไหนใช่ไหม
ดำปีเลย
ดัมปี้เลย เงียบ
ออกไปนะ
มืดตึบมืดตึบ
ผมก็จะแพ้ว่ะฆ่าได้ไม่หมด
มืดคักมืดแน่
เนียนกิฟ
เนียนกริป <laughs> เนียนกริป
เนียนกิฟ
ต้องอยู่ตรงไหนสักที่อะ
ซ่อนเก่งจัง
ต้องไปหาที่ซ่อนก่อน
มีไม้บรรทัดไหมเอ่ย
แต่ละคนมันซ่อนเก่งกับที่หาย
เอ็งเห็นพวกพี่ซ่อนไหมล่ะ
อย่างเลย
มีไม้บรรทัดปะจ้า
ชีวิตอยู่ไหนแล้ววะ
พร้อมยังพร้อมออกยัง
พวกพี่อะซ่อนเนียน
ฮัลโหล
ซ่อนเนียนมาก
เอามันออกไปก่อนกูแล้วนี่หว่า
มีไม้บรรทัดไหมแถวนั้นอ่ะไม่มี
ไม่รู้ไม่รู้
เต็มแม่งจะฆ่ากูแล้วไอ้เหี้ย
เจ้าดอกไม้ซ่อนจริง
กูกลัวไปแล้วสวนแน่ๆเลยอะ <laughs> ผมกดคิวยับๆเลยกด
แล้วน่าจะ
เฮ้ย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 
คิวยับๆเลย เจอนี่ เอาละครับ
ในภารกิจจะหมดแล้ว
ไม่ซ่อนเนียนแล้ววะ
นี่เพชรจะหมดแล้ว
จุดไม้บรรทัดจังวะ
เวทเราหมดแล้วนะ
เหลือสาม quest เอง
ใครสีม่วง
ไอ้เหี้ย
กูบอกแล้วกู
เรียบร้อย
ทำไมกูจะไม่เห็น
เรียบร้อย
ใครสีม่วงอ่ะ
พี่เองแหละ
ไม้บรรทัดอยู่ไหน
กูรีบทำดีกว่าเดี๋ยวเตรียมชนะ
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
ใครกี่คนใครคนเดียว
มีทำเสร็จน้ำเขียวนี่
ไปแล้ว
อีกคนเดียวอีกคนเดียว เฮ้ยกูเหลืออีกสองเคส
อ่าง โล
กูเหลืออีกสองเคส
กูเหลือสอง quest เหมือนกัน
เฮีย รู้แล้วที่ซ่อนคืออะไรกูกูรู้ละ
รู้ใช่ไหมรู้แล้วใช่ไหม
รู้แล้ว
ไอ้ไส้
บอกเลยไอ้นิ้วไม่โดนอ่ะ โอ้โห
เนียนเนียนจริงอ่ะเนียนเนียนมากอ่ะ
น่าจะแพ้ละ น่าจะแพ้แล้วล่ะ
ยังยังเดี๋ยวอะไร
เนี่ยเนี่ย
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ
กูบอกเลยไอ้นิวอยู่อย่างไกลอ่ะไกลกว่ามึงอ่ะไกลมากเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูจะตาย ไอ้นิวอยู่ไกลมาก
เฮ้ยอย่าบอกมันหน่อย
มีไม้บรรทัดไหม
เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
ทุกทุกคน
ไอ้นิวมึงเนี่ยอยากให้มึงยืนตรงนั้นน่ะ
เลยลบทำ quest
เฮ้ยกูเสร็จแล้ว
สุดท้ายละสุดท้ายละ
อุ้ย ไป
โอ้ยจะชนะแล้วเหรอ
ไป ไปหน้าลุมเลยวะ
จุกรู
เฮ้ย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 
อะไรวะ
สุดท้ายสุดท้ายจริง
เอื้อมมือเอื้อมมือ
เอื้อมมือ
เอื้อมมือเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหนกัน
เอื้อมมือ
เอื้อมมือ
เร็ว
มึงเรียบร้อยแน่เรียบร้อยแน่เรียบร้อยแน่เท่งอย่าอย่าไป
เพ่ง
เฮ้ย quest จบแล้ว
นิดเดียว
ไกลแล้วไกลแล้ว
นิดเดียวเท่านั้น
เฮ้ยเฮ้ยมันคิวยับยับเลย
ห้าสี่
เฮ้ยวิ่งสวนมา
สาม
อีกนิดเดียว เสือไปจะฆ่ากูเหี้ยเมื่อกี้
มันจะถึงอยู่แล้วอีสัตว์เอ้ย
ตะกี้มันห่างจริงๆแค่แค่นิดเดียวอ่ะ
เฮ้ย บอกแล้วย้ายพี่ได้อยู่ท้ายเกม
ครูดาวไหมเมื่อกี้
อ่ะไปไปไป
เอ็งไปดูคลิปยัง
เนี่ยยังยังไม่ได้ไป
โอเคเอ็ง
ลองเล่นดู
โอเค
ยังไม่รู้
แมปดูลองสร้างห้องเล่นคนเดียวดูเล่นได้ไหมวะไม่ได้
ใครเป็น
กูเป็นอีกแก
เอ้ยเต็มป่ะ
โอ
โอ้กูไม่อยาก้เล่นไม่สนุกเลยมี
ย
กูจะให้
ใครจะทำ quest ห้องนี้ไหม
ทำไมกูอยากเป็นอ่ะกูอยากมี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 กูกู
ผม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 ทำผมทำผมทำผม
อ่ะทำก่อนนะทำก่อนนะ
กูกูกู
ทำผมทำ
ติดไฟเลยนะ
ปิดก่อนก็ได้แล้ว
ติดไฟ
ติดไฟเฉยเลย
ติดก่อนเลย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 
เอายัง
เฮ้ยเฮ้ยกูมีคำมงกลอ่ะ
เขาว่างคนเราทำยาก
เอายัง
กูทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาวงกตนะ
สิบ เก้า แปด เจ็ด
ยังไม่ดู quest
โอ้ยนิ้วโอ้โหนิ้วดิ
ทำทำ quest ตัวนี้ก่อน
มือต้องนิ่งมือต้องนิ่งเขาวงกตนะมือต้องนิ่ง
สิบ
มือกูสั่นมากเลยเมื่อกี้
นิ้วเสร็จยัง
อู้ยเหี้ยแล้ว quest กูกระจุกอยู่ที่เดียวเลยอีออฟชิบหายแล้ว
เสร็จยัง ไปเร็ว
อย่า
สิบ
เอ้าติดคืออีก
เก้า แปด
เริ่มได้เลยเต็มมันเกินตัวทีมาแล้ว
เจ็ด โอ้
ตู้แตกคนแรกอีกแล้ว
เย้ เวทพลังเวท
ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย
กูแม่ง เลวทรามต่ำช้า
แฮป <laughs> หาที่ซอยกันแล้วจ้า
แฮป เฮ้น้องสาวมีแฟนหรือไม่นะ
เจอยังเจอ
เอ้ย สุดยอดไปเลย
อย่าบอกนะว่ามากับกูอะ
อุ้ยอัพโหลดไฟล์ไอ้สัตว์
อันนี้เฮียจริง
ยังไม่สู้เท่าเท่าสแกน
สแกนสแกนนานอยู่
มีเขาวงกตด้วยโอ้โห
กูเล่นกูปวดหน้าอกว่ะตื่นเต้นไหมฮะ
แน่น
มันแน่น
แน่นหน้าอกมากๆเลยตอนนี้
หัวใจเต้นแรง
หน้าแดงทุกที
หน้าแดงทุกที
ใช่เธอเลยนี่กูว่ากูโดนหักคอแน่นอนเลยกู
กูเนี่ยโดนหักคอเหรอ
กูยัง กูยังแจ้ง จงแจ้ง
จบแจกกันมา
จะพูดอะไรสรุปมันคืออะไรวะ
จงแจ้ง
จงแจ้งเออ หัวใจเต้นแรง หน้าแดงทุกทีไอ้นี่มึงโดนหักคอแล้วเหรอ
อืม
เกมนี้สงสัยจะแพ้กว่าไอ้ไม่ถนัดเลยจ้ะเดี๋ยวได้ต้องได้ดิต้องได้ดิต้องได้ดิ เดี๋ยวเพิ่งยอมแพ้ตัวเอง
อีกสองร้อยวิมึงอย่าไปกลัว
มีสองไม่รอด
ปึ๊บเข้ามาซ่อนสักครู่ไปดูเพลง
เฮ้ยน้องสาวมีแฟนหรือเปล่านะ
กำ อะไรครับเนี่ย
กูเชียร์ละหมุนพ่อ
มึงโดนกูดิ
อืม
หมุนเลยหมุนอย่างเงี้ย มึงโดนกู ไปไหมไปกูไหม
กูบอกเลยแล้วหมุนท่อน้ำอย่างนานอ่ะ
เอ้ากบบอกตำแหน่งเลยเหรอ
เต็มก็ไปหาดิ
ไม่เอาเสียเวลา
ให้พูดอีกทีหนึ่งนะ
กลัวไม่จริงฮะตัวอยู่ไม่จริง
เฮ้ยลืมทำเคสโทษโทษ
อยู่จริงๆอันนี้กูยืนยันเลยอยู่จริงๆ
กูกูไม่อยู่อยู่ไม่จริง
กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เห็นไอ้สร้อยแต่กูวิ่งข้ามไม่ทัน
เอ๊ะเอ๊ะมันอยู่ไหนนะ
ไม่นะ ไอ้เหี้ยเอ้ยตกใจหมดเลย
จะสแกนอ่ะ
โดนอีกแล้ว
ไอ้ซอยโดนอีกแล้ว
วันนี้เสียไม่รอดว่ะ
ซอยซอยเองตายอยู่ตรงไหนบอกพี่หน่อย พี่จะได้รู้ไง
ลาวาลาวาลาวา ลาวา
ไก่กูเลยนี่หว่าไอ้เหี้ยชิบหายแล้วหนีก่อน
ไม่ได้เหรอวะ
โอ้โหโคตรจังไรเลย
แจ่มแจ้งแดงแก่นะ
ไม่นะ
ไอสัตว์เอ้ยเราต้องมาหมุนตรงนี้ไอ้ควาย
ไม่ได้
เอาอยู่ในตรงนี้เอา
ไอ้เหี้ยหายไอ้เหี้ยชิบหายแล้ว
ทำเคสว่ะ
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ไปแล้วจ้า
ไอ้เหี้ย quest กูอย่างเหี้ยเลย
เนี่ยเฟซมันขึ้นหรอ
ไปแล้วจ้า
quest อย่างเหี้ยเลย
ทำไมอยู่ตรงไหน
ไอ้เหี้ยมันอยู่ตรงนี้หมดเลยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยเสียงมันขึ้น ได้ปะ
ไปแล้วจ้า
หนีก่อนหนีก่อน
เฮ้ย
โอ๊ย
ใจหมด
ไอ้เหี้ยเอาอีก quest เดียวอ่ะ
กูกำลังไปซ่อนในสัตว์เอ้ย
เต็มที่เลยไอ้เหี้ย
ปากตะกรอบเลยเมื่อกี้
กรอบ
ไอ้ยี่นิวอะทำเสร็จยัง
ตายคนแรก
แม่มันทำภารกิจเสร็จยัง